สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาสาธิตไส้กรอง 2 ประเภทนะครับ ก็ เป็นแบบตัว Y นะครับ แล้วก็เป็นแบบ self flushing ของ Dolot ก็จะมี 2 ขนาด ตัวนี้ใช้กับวาล์ว4 นิ้วลงมา ตัวนี้ใช้กับวาล์ว6 นิ้วขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเวลามันอยู่กับวาล์วมันจะเป็นลักษณะไหนนะครับ อันนี้เป็นวาล์ว Dolot นะครับ น้ำขาเข้ามาทางนี้เราก็ ขัน pilot ขันไส้กรองเข้าไป ลักษณะไส้กรองก็จะอยู่ เป็นตัวกรองน้ำ ในวาล์วเวลาน้ำไหลมามันก็จะวิ่งล้าง self flushing ล้างตัวเองไปเลย พอเราติดตั้งเข้าไปปุ๊บเราก็ ขันบอลวาล์วเข้าไปตัวนี้ ลักษณะนี้ ตรงนี้เราก็ไปต่อกับ pilot เอาว่าเราทำหน้าที่อะไร ถ้าเป็นวาล์วตัวที่มันใหญ่ ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะใส่ด้านน้ำเข้าน้ำเข้าทางนี้ แล้วก็ใส่บอลวาล์วแล้วก็ไปต่อกับ pilot เหมือนกัน ถ้าเรามองด้านข้างจะเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะน้ำเข้ามาทางนี้ น้ำเข้ามาก็จะหมุนไป ล้างตัวเองไป อันนี้เป็นแบบของ pilot ของที่ใช้กับ Dolot นะครับ เราก็จัดตัวนี้เป็น standard ทุกตัว ไม่ต้องมาคอยล้างไส้กรองเหมือนแบบเก่า แบบเก่าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็น Y strainer ตัว Y นี่เวลาเราต่อเข้าไปเราก็ ใช้บอลวาล์วเนี่ย การเข้าไปในตัววาล์วก่อน จากนั้นก็ต่อ Y strainer เนี่ยฮะ Y strainer ก็ลักษณะนี้เวลาเศษผงเนี่ย เศษผงก็จะเข้า น้ำก็เข้าทางนี้ ตัวนี้เอาไว้ดักผง ก็ติดตั้งตามลูกศรเหมือนกัน ติดไปลักษณะนี้ เวลามีเศษสิ่งสกปรกก็จะคายฝาตัวนี้ออกเนี่ยฮะ สิ่งสกปรกจะเข้าไปในนี้ แล้วก็สะสมสะสมไปเรื่อยๆ ถ้านานๆมันก็ตัน เราก็ต้องคอยมาถอดล้างตัวนี้ นะครับ ก็ มี2ประเภทครับ คือ Y กับตัวนี้ แต่ตัวหลอดนี้ก็จะใช้ตัวนี้อย่างเดียวเลย ก็แทนที่เราจะต้องมาคอยถอดล้างทุกเดือน ก็ไม่ต้องล้างเลยครับ ก็แนะนำให้ล้าง pilot ปีละครั้งเหมือนเดิม หรือว่าอย่างน้อยปีละครั้งครับ อย่างมากก็แค่ 6 เดือนครั้งตามคุณภาพน้ำ โอเคครับ จบแล้วครับ pilot ไส้กรอง2แบบสวัสดีครับ